แจกสูตรทำห่อหมกปลากระป๋องที่ง่ายที่สุดค่ะ โดยเราจะทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็หม้อนึ่งทั่วไปเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยสุดๆค่ะทำง่ายไม่ต้องหาซื้อปลากายแล้วก็ไม่ต้องบดปลาให้ยุ่งยากค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ เครื่องแกงที่ใช้จะเป็นเครื่องแกงแดงนะคะ แบบสำเร็จรูปค่ะ หากเป็นแบบทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นสูตรไว้ให้นะ กลับมาที่สูตรของเราต่อค่ะ ใส่เครื่องแกงสำเร็จรูปสองช้อนโต๊ะนะคะกะทิกล่องห้าช้อนโต๊ะจ้า ส่วนปลากระป๋องนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ หยิบออกมาเฉพาะเนื้อนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งน้ำมันนะเก็บไว้ก่อนค่ะ ใช้ส้อมนะคะบดขยี้ปลากระป๋องค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนะคะเรามาเตรียมผักกันค่ะ ผักที่ใช้ในวันนี้จะเป็นผักโขมนะคะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะหล่ำปีได้นะนำผักไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็โปะด้วยใบโหระพาค่ะ วันนี้บอกแล้วนะคะว่าทำสองสูตรก็คือสูตรหม้อทอดแล้วก็สูตรแบบนึ่งธรรมดาค่ะเผื่อมีคนสงสัยนะคะ ว่าไม่ใส่ใบโหระพาได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่มันจะไม่ค่อยหอมนะนำไปเข้าหม้อทอดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เอาไปนึ่งค่ะประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีเหมือนกัน ในส่วนของหม้อทอดเมื่อครบเวลาแล้วนะคะนำมาราดด้วยน้ำปลากระป๋องแล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะนำไปเข้าหม้อทอดต่ออีกประมาณสามนาทีค่ะ ส่วนใครที่อยากได้หน้ากะทิเซ็ตตัวสวยๆนะคะนำกะทิไปผัดกับแป้งข้าวโพดค่ะ สูตรนึ่งเราก็จะราดด้วยน้ำปลากระป๋องเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็โรยกะทิตกแต่งเหมือนกันค่ะ กะทิที่เห็นอันนี้ก็คือเอาไปผัดกับแป้งข้าวโพดแล้วนะคะ จะเซ็ตตัวได้ง่ายกว่าค่ะ ตกแต่งด้วยใบโหระพาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าจะให้ครบเครื่องนะคะ ก็ต้องตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็นพริกสดสีแดงทั่วไปเหมือนเราได้ค่ะ แต่ว่าคว้านเมล็ดข้างในออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปจ้า เนื้อห่อหมกของหม้อทอดจะแห้งกว่าแบบนึ่งสักนิดนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ